พอจะมีร้านไหนรับฟาร์มเพชรบ้างไหมเนี่ย
มีสิที่รักมีอยู่ร้านหนึ่ง
เฮ้ย จริงเหรออ้วน ร้านอะไรอย่างงั้นเหรอ
นี่เลย เขาขอแนะนำร้าน DevilNoob Shop บริการรับฟาร์มเพชร map Anime Adventure และยังมีบริการรับฟาร์ม map ดังๆ อย่าง Project Slayers All Star Tower Defense Anime Fighter และรับฟาร์มจิ๊กซอว์และเงินอย่าง map Anime World Tower Defense อีกด้วย ยังไม่พอเท่านั้นยังมีบริการรับซื้อ ID ของทาง map Anime Adventures ในราคาร้อน ปลอดภัย 100%จากทางบริการร้าน DevilNoob Shop อีกด้วย และตอนนี้ทางร้าน DevilNoob Shop ยังมีบริการรับเติม Robux แท้ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยแน่นอนในระบบ ID Pass แต่ทุกคนอย่าลืมไปทำให้เป็นแมวแดงก่อนเพื่อความรวดเร็วในการเติมด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะผมโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Roblox อย่าง Map CL หรือว่า Critical Legends นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็มาอยู่ในส่วนของทาง Map CL กันอีกแล้วหลังจากที่อัปเดตที่แล้วเนี่ยได้ทำการสรุปอัปเดตไปที่ได้มีสถานที่ใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Eternal Halls อะไรสักอย่างหนึ่งกับบอสที่มีชื่อว่า Him ในครั้งนี้นะคะ เมื่อนานหลายชั่วโมงแล้วเนาะก็ได้มีอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นข้อความว่า T5 and Dust Event นั่นเองนั่นก็คือมีกิจกรรมอีเวนต์ในช่วงนี้นั่นเองฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังว่ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แล้วก็ได้มีสถานที่ใหม่ด้วย เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะว่าสถานที่ใหม่เนี่ยมันมีที่ไหนกันบ้างแล้ววิธีการไปเนี่ยไปยังไงกันบ้างนั่นเองเนาะโอเคนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนาะทุกคนสามารถไปกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะโอเคค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยละกันนะคะ อัปเดตค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วก็พาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าว่าอัปเดตของทาง CL เนี่ยมันได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองนะ โอเค ทุกคนในส่วนของอัปเดตนะคะ บอกเลยนะคะว่าอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของวิธีการไปสถานที่ใหม่ทั้ง 3 ที่ละกันนะคะ ว่ามันจะมียังไงกันบ้าง มีในส่วนของอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองแล้วก็วิธีการไปเนาะอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ให้แนะนำมาอยู่ที่ตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะให้ทำการตรงไปเรื่อยๆเลยนั่นเองทำการเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามในส่วนของ flower field ตรงนี้ไปเนาะแล้วก็ให้มายังตรงโซนพื้นที่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้อยู่ตรงไหนแล้วเอ่ย จะต้องเจอแม่น้ำที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณตรงจุดนี้นั่นเอง ถ้าทุกคนเนี่ยเจอสะพานตรงจุดนี้แล้วนะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลี้ยวซ้ายมาแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันมีไอ้เจ้าตัวน้ำพุอันนี้นะคะ เห็นไหม เป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำลำธารเนาะ แล้วมันจะเห็นว่ามันมีเป็นบล็อกสีดำอยู่ตรงนี้ ให้ทุกคนนะคะหาพวก passive item กระโดดสูง หรือว่าน้ำยา Moon Potion ก็ได้นะคะ ให้ทำการกระโดดเข้ามายังตรงจุดนี้เลย พอทำการกระโดดเข้ามาตรงจุดนี้แล้วก็ให้ทำการเดินเข้ามาตรงนี้เลยเนาะ อันนี้เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่ามันมีปัจจัยเข้ามาเนี่ยยังไง ไม่รู้ว่าต้องมีเลเวลเท่าไหร่ก่อน แต่ว่าอันนี้คือสามารถเข้ามาได้เลยเนาะ ตรงนี้จะมีเป็น NPC นะคะ เป็น Lucy นะคะ Spellbook Master แล้วก็มีสถานที่แบบเยอะมากๆด้วย ซึ่งสถานที่ตรงจุดๆนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเรียกที่ตรงนี้ว่า Land Under the Waterfall นะคะ หรือว่าเป็นเมืองใต้ดินนะคะคุณผู้ชม ก็ประมาณนั้นนะคะ เมืองใต้ดินใต้น้ำตกอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มันเหมือนจะมีสถานที่ที่เรียกว่า Emeria's Kingdom ด้วยนะคะ น่าจะเป็นตรงจุดนี้หรือเปล่า อันนี้ขอพาทุกคนไปดูก่อน โอ้โห บรรยากาศคือแบบอลังการมากๆ แถมข้างล่างเนี่ยมีเป็นหมู่บ้านด้วยนะคะ ไหนดูซิ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เขาเรียกเป็นสถานที่อะไรเหรอ ใช่ Emeria's Kingdom หรือเปล่า ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้เหมือนเขาจะเรียกว่าเป็น Emeria's Kingdom นะคะ ซึ่งพอเดินเข้าไป ก็จะเจอ NPC 2 ตัวนะคะ อันนี้คือกดคุยไม่ได้ อันนี้เป็น Princess Emeria หรือว่าเป็นเจ้าหญิง Emeria นั่นเอง โห บรรยากาศคือสวยมากเลยนะคะเนี่ย มีดอกไม้ มีอะไรประดับตกแต่งหมดเลย ข้างบนมีเป็นคล้ายกับนกนะคะ โอ้ น่าสนใจ น่าจะมี quest ให้ทำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมีหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวขอทำการกระโดดลงไปเลยละกันนะคะ อะชึบ เฮ้ย ทำไมพอเรามาอยู่เมืองนี้ทำไมเราดูตัวเล็กมากเลยนะคะ ไหนดูซิ ตรงนี้จะมี NPC โซเฟียนะคะ อิซาเบล่าเนาะคนนี้ ส่วนคนนี้จะเป็นซาร่านะคะ อุ้ยตามแต่ละคลาสเบื้องต้นเลยนะเนี่ยที่ใช้กันแต่ละคนเนี่ย โอเค อันนี้จะมีหมู่บ้าน ตรงนี้จะมีคนใช้คลาส Gunner อยู่จะเป็นคีระนะคะ คีระเนาะ โอเค ตรงนู้นมี NPC เรเหรอ อ่านผิดขออภัยนะคะ แต่น่าจะเป็นคลาสโลนะคะ โอเค คุณผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อัปเดตครั้งนี้เนาะ โอเค ตรงนี้มีดอกไม้ประดับอะไรต่างๆนะคะ ไม่มั่นใจว่าถ้ากดคุยแล้วมันจะเป็นยังไง ในบ้าน เข้าไปได้ไหม ขอลองสำรวจ map ก่อนนะคะ อุ้ย เข้าไปได้ด้วย ตัวเล็กแบบเข้าไปได้คุณผู้ชม ชึบโอเค ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำพุมีอาวุธเป็นเคียว The creation sailed away by its demonic owner นะคะเฮ้ยโหมีหลายอย่างให้เราทำค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม แต่อันนี้คือพามาดูคร่าวๆนะคะว่ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดลึกในภายหลังแล้วกันเนาะ โอเค ตรงจุดนี้มีประตูบานหนึ่งนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายกับอาวุธแต่ละคนเนาะที่ประดับไว้อยู่ตรงประตูนั่นเอง ซึ่งเราเหมือนจะยังไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ตรงจุดนี้ก็โอเคไม่เป็นไร งั้นไปกันต่อฮะ อันนี้จะเป็นสถานที่ 2 สถานที่ใหม่นะคะว้าวว้าวสองสถานที่ใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าอะไรนะ Land เขาเรียกว่านะ Eminence Kingdom อย่างเมื่อกี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น Land Under the Waterfall นั่นเอง แต่เราเนี่ยจะพาทุกคนไปอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่เช่นกัน แล้วก็จะมีบอสตัวใหม่ด้วยซึ่งวิธีการไปเนี่ยไปยังไงเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ทุกคนในส่วนของพื้นที่ต่อไปนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า Blood Fountain หรือว่าเป็นน้ำพุสีเลือดนะคะ ซึ่งจะมีบอสตัวใหม่อยู่ด้วยเช่นกันนั่นเอง วิธีการไปนะคะ ให้มาอยู่ที่ตรงจุดเริ่มต้นนี่แหละ แล้วก็ให้ทำการมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะจำวิธีการที่ไปตีไอ้เจ้าตัวบอส Heart ได้หรือเปล่า ซึ่งก็เป็นวิธีเดียวกันนะคะ ก็คือมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็หาพวก Moon Potion อะไรอย่างนี้กระโดดเข้ามายังน้ำตกตรงนี้เลย แล้วก็เข้าประตูบานนี้ไปนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเจอ NPC ตัวใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Veronica เนาะหรือว่า Heart Shatterer นั่นเอง ซึ่งในส่วนของปัจจัยที่จะสามารถไปเจอบอสตัวใหม่หรือว่าไอ้เจ้าตัวห้อง Blood Fountain ได้นะเนี่ยทุกคนจะต้องมีไอ้เจ้าตัวไอเทมตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่า Heart Piece นะคะจำนวน 100 กว่าอันนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยยังฟาร์มไม่ถึงนะคะ ก็ต้องมีประมาณ 100 กว่าอันเนาะถึงจะสามารถไปยังห้องที่เรียกว่า Blood Fountain ได้ ส่วนบอสเนี่ยจะมีชื่อว่า True Heart นะคะเดี๋ยวขอทำการแปะรูปเอาไว้แล้วกันเนาะเพราะว่ายังเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นบอสหน้าตาประมาณนี้เลย เป็นบอสหัวใจที่กลับหัวจากแบบตัว Heart แบบปกตินะคะ ก็จะกลับหัวแล้วก็มีสีขาวเนาะสามารถหาเจอได้บริเวณ Blood Fountain นั่นเอง ซึ่งในส่วนของค่า stat ของมันนะคะ จะมีเลือดอยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน HP ได้รับค่าเงิน 1,280 gold หรือว่า 256 Reputation นะคะ ก็ในส่วนของของที่มันจะ drop นั่นก็คือ Shattered Love นะคะ ซึ่งถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย เป็นในส่วนของไอเทมชิ้นใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ ไอเจ้าตัวไอเทมตัวนี้นั่นเอง Shattered Love นะคะ ซึ่งในส่วนของไอ้เจ้าตัว Shattered Love อันนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายให้ฟังเลยดีกว่านะคะว่าข้อมูลอื่นๆเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาบ้างนั่นเอง โอเคทุกคนมาออกมาจากสถานที่บอกไปแล้วนะคะว่าทั้ง 3 สถานที่เนี่ยไปยังไงมีจุดไหนกันบ้าง แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของไอเทมใหม่กันบ้างดีกว่านะคะว่ามันมีอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะ3สถานที่ใหม่จะมี The Under the Waterfall Emeria's Kingdom แล้วก็ Blood Fountain นะคะ ส่วนบอสใหม่จะมีเจ้าตัว True Heart นั่นเอง มาพูดถึงไอเทมกันบ้างดีกว่านะคะ ไอเทมค่อนข้างจะเยอะมากๆนั่นก็คือไอเทม The Locket นะคะ ในส่วนของไอเทม The Locket ตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้นะคะ แล้วก็ค่าใส่ของมันคือบวก 120 damage บวกค่าป้องกัน 300 บวกค่า 0.5%นะคะ Health Regen เนาะ Regen เลือด 0.5%แล้วก็มีค่าโบนัส damage นะคะ เมื่อใช้อาวุธ Real Knife 20%อีกด้วย ไอเทมที่2นะคะจะเป็นไอเทมที่เรียกว่า Demon God Armor นะคะ เป็นไอเทมที่น่าจะสามารถใช้ได้ตอนเลเวล 400 หรือเปล่านะคะ ก็จะบวกค่า damage 500 Defense 200 นะคะ วิ่งเร็ว 20 Jump Power 10 นะคะ Shield อีก 500 แล้วก็ Critical Chance อีก 100 มี Passive Health Regen นะคะ Devil Heart Curse Armor แล้วก็ Echo Torch นะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยคือแบบค่อนข้างดีมากๆนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวไอเทมตัวนี้นะ ถัดไปเป็น True Time Clock นะคะ เป็นค่าแสงสำหรับสายเวทเนาะ Level Requirement จะอยู่ที่ 125 บวกขึ้นไปเป็น Tier Ancient นะคะ จะมีค่า Magic บวก 400 บวกค่า mana 500 นะคะ แล้วก็บวก 30%ค่า mana Regen ทุกๆ 10 วินาทีนั่นเอง ถัดไปเป็นไอเทม Celestia Corridor นะคะ เป็นในส่วนของไอเทมที่จะ drop จาก Moon นะคะ จากพระจันทร์นะคะ ทุกๆ 3 วินาที dealing 4 Magic Damage นะคะคุณผู้ชม โอ้ อันนี้คือไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่าไปหามาจากไหนเนาะไอเทมตัวนี้นะคะเดี๋ยวทำการแปะรูปให้ดูเป็น active item นะคะ ใครรู้ตรงนี้นะสามารถมาบอกได้เนาะเหมือนจะมีค่าแบบ magic ทั้งค่า shock wave มีค่าติดสถานะเผาไหม้อะไรอย่างนี้คือแบบเยอะมากจริงๆ ต่อไปเป็นไอเทมที่ชื่อว่า God Rays นะคะ เป็น Tier Fate เนาะเป็นในส่วนของไอเทมพวกนี้ก็เหมือนจะมีพลังแตกต่างกันไปนะ เออเอาจริงๆนะพออ่านดูดีๆแล้วนะคะ มันจะเป็นไอเทมที่แตกต่างกันไปตามแต่ละอันเลย ไม่ว่าจะเป็นการบวก4 Max Damage นะคะ มีการเผาไหม้เล็กน้อย มี Max Damage อยู่ที่ 3 ฮิต 13 ฮิต อะไรประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมทุกๆ 33 วินาที ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อันนี้ขอไม่ทำการอธิบายลงลึกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะนาน ก็ไอเทมที่อธิบายไปจะมี Celestial Corridor นะคะ God Rays Real Knife นะคะ ไอเจ้าตัวไอนี้ อันนี้เนาะเป็น Tier Love ก็มีไอเทมที่เรียกว่า Devil's Knife Item นะคะ เป็นไอเทมและคราวนี้เนาะ แล้วก็มี Final Chaos นะคะสำหรับไอเจ้าตัวไอเทมตัวนี้มี Exo Well นะคะ Dust แล้วก็ Mystery Cell Phone หุยไอเทมเยอะมากจริงนะคะ ในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนาะ แล้วก็ mob item พวกนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะในทางเทโร่นะคะ Boss item ก็คือ Shattered Love ที่ drop จากไอเจ้าตัว Boss True Heart นั่นเอง มาพูดถึงคลาสใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ คลาสใหม่เยอะมากจริงๆ อัปเดตครั้งที่แล้วก็คือยังไม่ได้ทำเลยนะคะ มาอัปเดตใหม่อีกแล้ว จะมีเป็นคลาสที่ชื่อว่า Sword of Hope นะคะ Real Knife นะคะ เป็นสาย Physical สาย damage ล้วนเนาะ Devil's Knife นะคะ เป็นสาย Magic หรือว่าสายเวท God's Hope เป็นสาย Magic ด้วยเช่นกัน แล้วก็ Creation of Imagination นะคะ เป็นสายกายภาพเนาะ มาต่อไปเป็น Wall of Chaos นะคะ เป็นสาย Physical เหมือนกัน แล้วก็ Guardian of Time นะคะ นั่นก็คือเป็นสายเวทนั่นแหละ ซึ่งT5ที่เขาหมายถึงเนี่ยตามความคิดเราก็น่าจะหมายถึงทั้ง 7 คลาสเบื้องต้นนะคะ แต่จะสามารถทำเป็น tier 5ได้ทั้งหมดแล้วนั่นเอง ซึ่งอาจจะต้องไปพูดคุยกับ NPC ที่เราไปเจอจากที่ตรงเมื่อกี้นะคะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะคะ เพราะว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันดูเหมือนไอ้เจ้าตัวคลาสเบื้องต้นทุกอันเลย แต่มันเปลี่ยนรูปร่างไปตามแต่ละอันเนาะ ตามแต่ละคลาสเบื้องต้นนะคะให้เป็น tier 5เนาะ อ่ะ แล้วก็มีอีกคลาสนึงจะเป็น The Reality นะคะ Supernova Mage เนาะ แล้วก็มี Universal Cutter นั่นเอง ก็จะมีคลาสใหม่เนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณนี้ เดี๋ยวทำการแปะรูปให้หมดเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างเนาะ แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของเจ้าตัว NPC ที่เราไปเจอมานะคะ จะมีเวโรนิก้า ซาร่านะคะ Tabarded Master เนาะ อิซาเบล่านะคะ Star Slayer Master ลิซ่านะคะ Reality Breaker Master โซเฟียแล้วก็มีคีระนะคะ End of All Starlight Wish Tail นะคะ Wish Tail เนาะ แล้วก็ Ray Lucy นะคะ เอมิเลียนะคะ แล้วก็เจ้าตัวดาบ Sky of the Demons God of Darkness แล้วก็ Goddess of Light นะคะ อันนี้จะเป็นตัว NPC นะคะ ที่มีอยู่ในเกมในตอนนี้นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยละกัน แต่จะมีพวก NPC พวกนี้เนี่ยที่น่าจะเอาไปทำเป็นคลาส T5 ได้นะ ถ้าตามความคิดเราเนาะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะ แล้วก็มีในส่วนของ skin ตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือ skin ที่เรียกว่า Hack Knife นั่นเอง ซึ่งในส่วนของไอ้เจ้าตัว Hack Knife ตัวนี้น่าจะเอาไว้ใช้กับ Exowell นะคะ น่าจะอย่างนั้นเนาะ ก็จะเป็น skin ที่ค่อนข้างจะดูธรรมดา แต่ก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรนะคะสำหรับ skin Hack Knife นะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคในส่วนของอัปเดตของทาง CL อัปเดตครั้งนี้นั่นก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าข้อมูลเนี่ยตกหล่นไปอะไรยังไง หรือว่าถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยละกัน สามารถมาแย้งข้อมูลหรือว่ามาทำการพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันสำหรับใครที่อยากจะเห็นเราทำคลาสไหนก็ลองพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อยากเห็นคลาสไหนก่อน หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลแบบว่าเสริมอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันจะขอขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ลากันนะครับผม